ไฟแม่งเพิ่งเปิด
เพิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผู้ปกครองมาเยอะ
ไม่
ได้เวลาของเขาแล้ว
เขาได้เวลาเขา
สิบโมง
ทำไมลูกมาพับขา มันก็สูงได้แค่นี้มันตัวเล็กเนอะ ตามระดับตัว
ไหนล่ะ ชุดฟ้า
เด็กผู้หญิงนี่คุณแม่เตรียมการจากบ้านมาอย่างดีเลย ไม่มีทางแพ้แน่
โน่กำลังภายในว่ะ นี่เป็นคนตั้งแต่สูงอะฝน นี่ขาสวยด้วย
ๆใบเฟิร์นนี่คุณแม่เขาเตรียมการตั้งแต่เมื่อคืนถึงเช้าเลย
ผมจำจำ
คือเราทั้งคืนเลยใบเฟิร์นไม่นอน
ดูตาไปเปิดดิ
ตามแพนด้าไปใช่ไหม
แม่บอกไม่ได้ A A บวกนะ คืนนี้ให้รำอีก ที่บ้านมีคนน้ำท่วมเหรอ
ไม่รู้เนี่ยพับขาทำไมไม่รู้
โคเตะไม่ถนัดไง
พับเอง ตอนมาก็บอกว่าไม่ให้พับ
เด็กเรายาวจริงเว้ยใบเฟิร์น
น้องมันตัวใหญ่กว่า
เตะเตะเตะอย่างเดียว
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่ ไม่ได้ยินหรอกไม่ต้องไปถ่ายครูเขาหรอกมึงถ่ายรูปมึงพอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวถามไงว่าเขาพูดอะไร
ไม่ ถ่ายตอนเขา
อ๋อได้
ขมุบปากไง
อ่า
ขมุบปากแล้วเดี๋ยวไปถามลูกสาวดูเขาว่าอะไร จะได้แก้ไขในครั้งต่อไปแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้ที่หนึ่งก็ที่สองละ
แค่นี้ก็เก่งแล้วแค่นี้ก็เยี่ยมแล้ว
เออ รับรองให้เลยไม่ได้ที่หนึ่งก็ที่สอง